พา ลงน้ำลงในให้ละแม่สวน ให้ละแม่สวนมาทีละ
เออ นั่นละ สูงเย็น เออ
อีกเทื่อนึง สามเทื่อ ฝ่าดาวดึงส์
มหาเศรษฐี เศรษฐี
ชาตินี้เพิ่นก็รวยล่ะหลวงพี่ แต่เพิ่นตายเร็วซื่อๆ นะ
เออ เฒ่าเอ้ย เจ้าแม่คงคาเอ้ย ส่งลูกเต้าลูกหลานขึ้นเรื่องพ่อเนี่ย ฮอดที่ฮอดทางพุ่น เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ เมืองร่ำเมืองรวย
เออ พ่อก็มาส่งละ
ไปจะมีลูกมีไป เอาจะลูกเอ้ย ไปใกล้ๆ พุ่นละ
เฮ้ย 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 เอาถ้วย
บ่ เอามือเลย บ่บัน เอามือละ
ให้ยายสวนก่อน
ให้ยายสวน
จะเอามือเลยบ่บัน กอบวานเลย ถ้าเฮา เออ
น้ำลงในหัวเลย
ผู้ใดบ่หาจับก็เอาถ้วยแค่นั้นล่ะ บ่ยาก
มา มาที่นี่ มาที่นี่ ผู้เล็กผู้น้อย
อีแหวนเนี่ยบ่หาจับ อีแหวนมันย่าน จะมันบ่ มันย่านคือกัน
ย่อไปเรื่อย วานไปเรื่อยๆ
เออ
เออ ไปลูกไปเลย